แล้วก็ช่วยเกี่ยวกับเรื่องพื้นที่ของศาสนาอิสลามด้วยอย่างเงี้ยค่ะแล้วเรานับพุทธใช่ไหมแต่ว่าเราก็ยินดีที่เราจะช่วยทุกศาสนาอย่างเงี้ยแล้วก็ ผู้ใหญ่ก็ค่อนข้างที่จะเลือก เยอะพอสมควรแล้วก็มาเป็นขวัญแล้วก็รู้สึกว่ายินดีแล้วก็ดีใจด้วยที่แบบว่าผู้ใหญ่รักเรา
อา อืมตอนที่แบบผู้ใหญ่ติดต่อไปแล้วขวัญจะเป็นยังไงบ้างครับแบบตอบตกลงยังไงบ้าง
เราก็ยินดีนะคะที่จะช่วยอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าจริงๆ
อืม
ทางฝั่งคุณแม่ขวัญทางต้นตระกูลเราก็นับถืออิสลามด้วยเหมือนกันใช่เรามาช่วยศาสนาเราก็ยินดีอยู่แล้วแล้วยิ่งผู้ใหญ่แบบว่าให้โอกาสแล้วก็แบบ ถามคิวก็ได้บ้างไม่ได้บ้างจนได้มาสรุปวันเป็นวันนี้อะค่ะในที่สุดก็ success แล้วก็ให้หนูใส่ชุดสวยๆมีความสุข
เออ ก็คือชุดวันนี้ ปักเต็มมากเลย
เต็มมากนั่งก็คือไม่ได้ต้องยืน
อืม พอเราเห็นชุดครั้งแรกเป็นยังไงบ้างครับตอนที่ได้ใส่มันตกเลยเหรอ
ตกใจอะ คือเราที่ผ่านมาเราก็ใส่ชุดค่อนข้างที่จะแบบ
อืม
เป็นร้อยชุดอะเนาะผ่านมา แต่ว่าวันนี้คือเวล 3 เมตรอะค่ะ
อาๆๆ
แล้วคือต้องยืนบนเวทีแล้วผ้าปักหมดเลย ก็คือแบบค่อนข้างไม่ค่อนข้างคือหนักมาก
อืมๆ
เราก็ต้อง handle ให้ได้ แต่ว่าเรามองชุดเราก็รู้สึกว่าเรามีความสุขอะ เราเป็นผู้หญิงใส่ชุดสวยๆอะ
อืมๆ
เราก็จะรู้สึกว่าเราอยากแต่งงานทุกวัน
อาๆ
ใช่ แล้วก็ยิ่งแบบ เราได้ทำฮิญาบแบบนี้อะไรอย่างเงี้ยมันไม่ใช่เป็นสิ่งที่เราสามารถทำได้ทุกวันอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ได้พี่ห้องเสื้อที่เขาเป็นอิสลามอะ
อืมๆๆ
ทำให้เราก็เห็นทีคือแบบเฮ้ยคือในผมขวัญข้างในไม่มีสเปรย์เลยนะ
อา ก็คือเป็นผมของเราเลยไม่ได้มีการอัด
เป็นผมแล้วก็มีโดนัทอันใหญ่ๆที่ไม่ใช่โดนัทแบบกิ๊บเกิบเยอะเลยอะเป็นโดนัทกลมๆแล้วก็เอาผมใส่เข้าไป2 ขมวดแล้วก็ผ้าพัน
เออ เออ อืม อืม
คือง่ายมากแต่ถ้าเป็นเราทำก็ประมาณ 2วันอะ
ทำไม่ได้
เออๆ
ใช่
ชุดเครื่องเพชรก็อลังการเหมือนกัน
ค่ะชุดเครื่องเพชรก็สวยเป็นชุดมรกตอย่างเงี้ยค่ะ
หลังจากอันนี้เลยหลังจากที่พี่ขวัญไปเป็นกรรมการเนาะ
ค่ะ
Miss World หลายๆคนก็บอกว่าเฮ้ยไม่ได้ตายนางงามอยากจะเรียกร้องให้ประกวดนางงามเวทีหนึ่งซึ่งมันขยายอายุแล้วอะไรอย่างเงี้ยอยากจะแบบบอกแฟนๆ
ค่ะ
หมายถึงว่าเขาอยากให้ขวัญลงประกวดนางงามด้วย
ยังไงบ้างใช่อยากให้เราไปเชียร์เราอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อจะดีเหรอคะ <chuckles> ไม่ดีมั้งให้
เออๆเพราะว่ามันขยายอายุแล้วไงอะไรอย่างงี้เขาบอกไปได้อะไรอย่างงี้
อ๋อ ขวัญ อยากจะประกวดเหมือนกันเพราะว่าอยากได้มง
อืมๆ เออ
อยากมีมงเป็นของตัวเองตอนนี้ก็เนี่ยเราก็ได้มงแบบนี้
เออๆ
เราก็ถือว่าแบบ ให้น้องๆเขาทำไปเราก็เป็นรุ่นพี่ใช่ไหมเราก็มีมงกุฎของตัวเองอยู่แล้วแต่ว่าน้องๆที่เขายังไม่มงเราก็เหมือนอยู่คอยส่งน้องอืม
อา อา เราได้กลับไปที่ช่อง7แล้วอะไรอย่างเงี้ยหลายๆคนก็รอว่าเราจะได้เล่นละครเรื่องอะไรแล้วพระเอกคนไหน
ขวัญก็รอเหมือนกัน <chuckles>
อันนี้ก็ยังไม่ได้มี plan ที่แบบ
ยังไม่มีค่ะก็ทุกวันนี้ก็เราก็มุ่งเน้นทำเรื่องธุรกิจเนาะแต่ว่าถ้ามีงานอะไรมาก็เราก็ติดต่อเราก็ยินดีรับทำได้แต่ว่า
อ๋อ อา
เรื่องการทำงานของที่ช่อง 7 ผู้ใหญ่ขวัญก็ไม่ทราบว่าระบบการทำงานเป็นยังไงเนาะในฐานะที่เราเป็นนักแสดงเราก็ต้องทำในสิ่งที่เราได้รับมอบหมายให้เต็มที่อย่างตอนนี้เราก็ไปงานช่วยงานช่องทุกที่
อืมอืม
เราก็ทำไปในฐานะที่เราเป็นขวัญ อุษามณีเราก็ช่วยงานช่อง support ช่อง
อ่า แต่ตอนนี้ก็ ก็ยังไม่ได้มีแบบแผนละครที่แบบ
มีบทไว้ให้เลือกบ้างยังพี่ขวัญ
ปล่อยมาอะไรเงี้ย
ไม่มีเห็นแก้บทตั้งแต่ต้นปีแล้วนะ
ยังไม่มีเนาะ
<chuckles> แก้ไม่เสร็จอืมค่ะ
พี่ขวัญ รายการของเราครับในช่อง YouTube อะมีอยู่ตอน
อืม
ค่ะ
หนึ่งที่บอกพูดถึงเรื่องว่าเราคิดสั้น
อ๋อ
เออตอนนั้นมันมีเรื่องราวอะไรยังไงทำไมถึงต้องตัดสินใจแบบนั้นนะครับ
อ๋อ
เออคือเรื่องแบบนานมากแล้วค่ะตั้งแต่แบบว่าตอนอยู่ประมาณม3ม4อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็มันเป็นความรู้สึกที่เรารู้สึกผิด
อืมอืมอืม อ่า
อืม
ครับ
ทุกข์ใจอะไรตอนนั้นบอกได้ไหมว่ามันเป็นเหตุผลอะไรหรือเรื่องอะไร ที่แบบว่าสามารถแชร์ได้ไหมเพราะว่าพอพูดออกมาปุ๊บในคอมเมนต์ก็ถามเลยว่าตอนนั้นพี่ขวัญตัดสินใจทำแบบนี้ทำไมอะไรอย่างเงี้ย
บอกไม่ได้ ถ้าบอกแล้วมันไปกระทบถึงคนอื่นเพราะว่าเราทำผิดกับคนอื่น
อืมแต่ว่าก็เรื่องราวก็คือแบบว่า
ผ่านมาแล้ว
เออผ่านมา